สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำห่อหมกปลานิลใบเหลียงนะคะ ความอร่อยไม่แพ้ใบยอค่ะ แซ่บ สูตรนี้นะคะทำทานกี่ครั้งก็อร่อยค่ะ ต้องลองนะ แม่บ้านใช้ปลานิลแล่ 2 ชิ้น 800 กรัมค่ะ ใบเหลียง ใบโหระพา พริกแกงเผ็ด 3 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ใบมะกรูดซอย พริกแดง หัวกะทินะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะส่วนผสมต่างๆไว้ในโพสต์และใต้คลิปไว้ให้นะคะ แม่บ้านได้ปลานิลมานะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ อันนี้ชิ้นเดียวนะคะ แต่แม่บ้านใช้ 2 แถบนะคะ ซับปลานิลให้แห้งก่อนนะคะ ตัวหนึ่งนะคะ 1-2 กิโลได้นะคะ แม่บ้านแล่มาใช้ 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ 2 ชิ้น เดี๋ยวเรานำมาแล่นะคะ สดมากๆเลยค่ะ ปลาของเรานะคะ แล่เป็นชิ้นบางๆค่ะ แบบนี้นะคะ ใครไม่ชำนาญก็ระวังมือด้วยนะคะ การแล่เป็นชิ้นบางๆแบบนี้จะทำให้ห่อหมกของเรานะคะ เข้าเนื้อเข้าน้ำเหนียวอร่อยนะคะ แล่จนหมด 2 ชิ้นแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ 800 กรัมนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องแกงนะคะ พริกแกงเผ็ด 3 ช้อนโต๊ะพูนค่ะ หัวกะทิใช้ครึ่งกล่องก่อนนะคะ อีกครึ่งไว้ทำสำหรับราดหน้าห่อหมกนะคะ ใส่ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายก่อนนะคะ น้ำตาลเขาเป็นก้อนต้องละลายก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลย ไข่ไก่ก็จะช่วยให้ห่อหมกของเราเหนียวนะคะ เวลาคนก็จะเหนียวข้นนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ทยอยใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ คนไปทางเดียวกันค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลานะคะ ทยอยใส่จนหมดเลยนะคะ ยิ่งคนนานเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ห่อหมกเขาเหนียวดีนะคะ จะได้ห่อหมกที่อร่อยนะคะ เริ่มเหนียวข้นนะคะ เข้าเนื้อเข้าน้ำแล้วค่ะ ใส่แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ จะช่วยเพิ่มความเหนียวได้อีก ถ้าเรามีเนื้อปลากายขูดใส่นะคะ ก็ไม่ต้องใส่แป้งนะคะ แม่บ้านหาซื้อเนื้อปลากายขูดที่ตลาดแล้วไม่มีนะคะ ใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งทอดกรอบได้นะคะ ใช้แทนกันได้ค่ะ นำใบโหระพามาหั่นหยาบๆนะคะ ใบเหลียงค่ะ หั่นหยาบๆเหมือนกันเลยค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ ใบเหลียง ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดก็จะช่วยให้หอมนะคะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ คนให้เขาเข้ากันดีนะคะ คนไปทางเดียวเหมือนเดิมนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราพักไว้ก่อนนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของกระทงนะคะ ใส่ใบเหลียงรองกระทงค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ เยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวลงอีกนะคะ เวลานึ่งนะคะ ระหว่างนี้แม่บ้านได้ตั้งน้ำไว้รอเดือดไว้แล้วนะคะ เราก็ตักห่อหมกใส่ได้เลยค่ะ ขึ้นเงาเลยนะคะ เราคนนานมาก เนื้อล้วนๆเลยนะคะ ทำทานเองค่ะ แล้วก็ใบโหระพาใส่ลงไปก็จะทำให้หอมนะคะ ขนาดยังไม่สุกนะคะเนี่ย น่าทานเลย แม่บ้านตักใส่ได้ 3 กระทงนะคะ แต่ว่าซึ้งเล็กนะคะ นึ่งได้ 2 นะคะ น้ำที่ตั้งไว้ก็เดือดแล้วนะคะ แม่บ้านจะนำห่อหมกนึ่งเลยนะคะ นึ่งประมาณ 25 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ห่อหมกของเรานะคะ ฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพักเขาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เรามาทำในส่วนของกะทิราดนะคะ ใช้หัวกะทิที่เหลือนะคะ ครึ่งกล่องค่ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายก่อนเปิดไฟนะคะ เกลือหยิบมือหนึ่งนะคะ เปิดไฟได้แล้วค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดนะคะ เดี๋ยวเขาจะจับตัวเป็นก้อนได้ เขาก็เริ่มหนืดขึ้นแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ ปิดไฟนะคะ แต่ยังคนอยู่นะคะ ให้เขาคลายร้อนนะคะ นำกะทิมาราดแบบนี้เลยค่ะ เหนียวๆเยิ้มๆเลยนะคะ โรยใบมะกรูดฝอยนะคะ ตกแต่งด้วยพริกแดงนิดหน่อยค่ะ น่าทานนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงามด้วย แล้วก็โหเนื้อปลาเน้นๆเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมด้วยกันนะคะ ต้องลองนะ ด้านล่างห่อหมกของเรานะคะ ฉ่ำมากเลยค่ะ แม่บ้านต้องขอลองอีกสักคำหนึ่งแล้วค่ะ ฉ่ำๆเลยนะคะ เนื้อๆเลยค่ะ ใบเหลียงเน้นๆเลยค่ะ อันนี้แม่บ้านตักให้ดูนะคะ ใบเหลียงเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ห่อหมกปลานิลใบเหลียงของเรานะคะ รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมมากเลยนะคะ ใบเหลียงก็จะมันๆนะคะ เข้ากับห่อหมกนะคะ ต่างกับใบยอนิดหน่อยค่ะ อร่อยไม่แพ้กันค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ